คู่บุญ ไม่ได้หมายถึง ชายหญิงที่มีรูปสวย มาครองคู่เป็นสามีภรรยากัน แต่ในความเป็นจริงแล้วนั้น คำว่าคู่บุญ หมายถึงคนสองคน ที่เคยกระทำกรรมดีร่วมกันมา เป็นเวลายาวนาน หลายภพ หลายชาติ เคยร่วมทุกข์ ร่วมสุขกันมา ผ่านร้อน ผ่านหนาวด้วยกันมา จนหล่อหลอมจิตวิญญาณของคนทั้งสอง เป็นเนื้อเดียวกัน คำว่าคู่บุญนั้น ไม่ต้องพูดถึงการเสียสละเล็กๆน้อยๆเลย แม้แต่ชีวิต ก็เสียสละให้กันได้ โดยไม่ต้องอ้อนวอนร้องขอ
สวัสดีครับ เราอยู่ที่วัดป่ารัตนเกษม หรือวัดศาลาแดงของเรานั่นเอง วันนี้เรามาด้วยยักษ์ใหญ่ ขอให้เข้าให้คูณนะ เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางนะยักษ์ใหญ่ วันนี้มากับนุ๊กธนดลและพี่แต้มนะครับ นี่ของใหญ่มากๆนะครับ นี่จากพี่ๆครอบครัวบ้านสิงห์ เอฟ ซี บ้านสิงห์นะครับทำในนามนุ๊กธนดล ป๊ายปายโอริโอพร้อมศิลปินค่ายสิงห์มิวสิกนะครับ นี่ใหญ่มากๆเลยนะครับ ต้องไปเห็น ต้องไปเห็นของจริงๆ คือโอ้โห เราไปเห็นทีแรกเรายัง
ฉะนั้นคำว่าคู่บุญ จึงเป็นมากกว่าการเสียสละ ไม่มีคำนิยามใดๆ จะมาวัดค่าได้ ทุกคนที่เกิดมาบนโลกใบนี้ ล้วนมีคู่บุญมาด้วยกันทั้งนั้น การที่ใครสักคน จะได้พบกับคู่บุญของตนนั้น จำเป็นต้องมีวิบากกรรมดีส่งผล จึงจะเกิดเป็นพลังด้านดี ที่จะดึงดูดคนทั้งสองเข้าหากัน ให้ได้มาครองคู่กัน และได้ใช้ชีวิตร่วมกัน เพื่อสร้างวิบากกรรมดีอันเป็นกุศลสืบไป คู่บุญจะเกิดขึ้นมาได้ ก็ต้องเริ่มจากกำลังของบุญ คือทั้งสองจะต้องมีบุญ เป็นกำลังในการดึงดูดเข้าหากัน เหมือนน้ำกับน้ำ ย่อมมีพลังบริสุทธิ์ดึงดูดเข้าหากัน
ตกใจเลย ตีฆ้องเอาฤกษ์เอาชัย ปังปังปัง นี่พระฉัน แล้วคราวนี้เราก็มีโอกาสได้กิน ข้าวนะครับ เขาเขาเรียกว่าข้าวก้นบาตรนะครับ กับ คุณยาย คุณป้าเยอะแยะเลย โดยมีพี่แต้ม
สิขวบปีแล้ววะผู้ลางคนก็ขวบปีผู้ลางคนเหยียบขวบปี
เนี่ย หลวงปู่เวลาเราย่างนั่น ย่างบิณฑบาตเนี่ย
ทีมนะครับ อร่อยมากๆเลย กินเสร็จเราก็เก็บของ เก็บเสื่อ เก็บสาด นี่ มีคำคมด้วย นี่คุณยายน่ารักมาก
ถ้าคนเฮามีวาสนาต่อกัน อยู่ทางใดก็พบกันคือเก่า การพบกันก็คือวาสนา ถ้าได้จากกันก็คือโชคชะตา ถ้าได้กลับมาก็คือพรหมลิขิต ถ้าศีลเฮาเสมอกัน อยู่ทางใดก็วนมาพ้อกันคือเก่า นี่ล่ะเนาะเขาเอิ้นว่าความฮัก ฮักแท้ที่บริสุทธิ์ กับศีลเสมอกัน จั่งใดก็ได้พ้อกัน ขอเป็นกำลังใจให้เด้อครับ ขอให้พบรักที่เป็นรักแท้ทุกคนเด้อครับเด้อ